สวัสดีค่ะ วันนี้จะมางะเรื่องสัญญารักของนายจอมหญิงนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือเสียงแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ ดีอาฉันมาแล้ว ทำไมคุณดีอาถึงไม่กลับมาที่นี่ คุณผู้หญิงคะ ท่านประธานแจ้งว่าจะไม่กลับเข้ามาที่บริษัทแล้วนะคะ ใช่เหรอ ฉันรู้ว่าท่านประธานดีอาน่ะ เป็นคนบ้างานและมักจะมาทำงานในตอนกลางคืน วันนี้ท่านประธานมีสิ่งที่สำคัญมากกว่างานจึงต้องรีบไปจัดการก่อนนะคะ เธอเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ ฉันต้องหาวิธีที่จะเข้าบ้านของลูกชายให้ได้ บ้านแม่ดีอา โถ่เว้ยยายผู้หญิงซื่อบื้อ เธออยู่ข้างนอกตลอดเวลาเลยเหรอ โอลิ ไม่มีใคร ดูเหมือนจะไม่มีใคร เข้ามาก่อนสิ เธอเปียกฝนและรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก ฉันเลยเรียกหมอมาตรวจให้น่ะ คุณปิดประตูแล้วให้เธออยู่ข้างนอกงั้นเหรอ ดีอา อย่าเพิ่งลุก หมอครับเธอเป็นไงบ้าง ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เธอแค่เป็นหวัดนิดหน่อย ดื่มชาร้อนๆเข้าไป เดี๋ยวอาการก็ดีขึ้น เฮ้ย ดูเหมือนว่าลูกชายของฉันจะห่วงใยผู้หญิงคนนี้เป็นพิเศษ นายรู้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ฉันมองไม่เห็นแม่ของเขาเลย ไม่มีอะไรในโลกนี้ฉันไม่รู้ ดีอา เธอนี่ชอบทำตัวยุ่ง ขยันสร้างปัญหาตลอดน่าทึ่งจริงๆ ขอโทษนะ ฉันแค่อยากจะ ลืมไป ฉันไม่อยากจะทะเลาะกับเธอ กลับบ้านกันเถอะ ดีอาแม่มีอะไรจะคุยด้วยก่อนที่ลูกจะกลับบ้านน่ะ เราไม่มีเรื่องที่จะคุยกันอีกแล้ว ดีอาโอรีมาหาแม่หลายครั้งแล้ว เธอหวังว่าพวกเธอจะช่วยแก้ปัญหาระหว่างแม่กับลูกได้นะ ถ้าลูกไม่ให้โอกาสแม่อย่างน้อย ก็ให้โอกาสโอรีได้ไหม เอ๊ะ ตอนนี้ฉันยังเวียนหัวอยู่เลย กลับบ้านไม่ไหวหรอก ก็ระหว่างที่พวกคุณทั้งคู่คุยกัน ฉันจะพักผ่อนต่ออีกสักพัก เธอ เขาคงจะเห็นด้วยกับฉันนะ มันเป็นโอกาสที่ดีจริงๆ คุณโมน่าจะคุยเรื่องที่เกิดขึ้นในปีนั้นแน่นอน ก่อนหน้านี้ เธอยังไม่กลับไปอีกเหรอ คุณโมราคะ ฉันต้องการจะคุยกับคุณจริงๆ ฉันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับลูก บอกฉันได้นะคะ ฉันสามารถช่วยหาทางออกได้นะคะ จริงๆ แล้วดีอายังคงรู้สึกทรมานใจมาโดยตลอด คุณโมราคะ ได้โปรดช่วยเขาด้วย งั้น ก็ได้ อย่างแรก เธอต้องเข้ามาในข้างในก่อน ดีอาเขายังรู้สึกเศร้าเสียใจงั้นเหรอ หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะ เรื่องของปีนั้นฉันไม่รู้จะเริ่มพูดยังไง พอฉันมีโอกาสก็เลยเขียนจดหมายนี้ขึ้นมา อ่านสิ หลังจากอ่านมันแล้วลูกจะรู้เอง แม่จะบอกลูกว่าในปีนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เริ่มจาก ตอนนั้นบริษัทของพ่อเริ่มมีปัญหา เราสองคนพยายามช่วยกันแก้ปัญหา ณ ตอนนั้นเซียงกงประธานบริษัทซูชิ ส่งข้อความมาหาแม่ คืนนี้ถ้าคุณมาหาผมที่โรงแรม และยอมนอนกับผม ผมจะช่วยสามีที่งี่เง่าของคุณแก้ปัญหาทั้งหมด แม่ไม่สามารถอยู่เฉยๆ และมองดูพ่อที่กำลังตกต่ำแบบนี้ได้ แม่จึงตัดสินใจไป ไปได้แล้ว คุณตัดสินใจมาหาผมแปลว่า คุณตัดสินใจดีแล้ว อย่าทำเป็นห่วงเนื้อห่วงตัวหน่อยเลย ฮึฮึไอเสียงกง ใช่ แม่มีอะไรกับเขาจริงๆ แม่เสียใจรู้สึกอับอาย แต่แม่ไม่ได้อยากให้พ่อรู้เรื่องนี้ แต่สุดท้ายเขาก็รู้ เขาไม่ยอมทานอะไร ไม่คุยกับใคร ตัวผอมซีดลงเรื่อยๆ ลูกรัก แม่เป็นคนฆ่าพ่อของลูก แล้วแม่จะมีหน้าอยู่ดูลูกได้ยังไง แต่แม่ไม่มีทางเลือก ดีอาตั้งแต่เขาคุยกับแม่เสร็จ เขายังคงเงียบอยู่แบบนี้ ถึงแล้วนะ ให้ฉันอุ้มเธอเข้าไปข้างในไหม ไม่เป็นไร ฉันแค่เป็นหวัดนิดหน่อย แล้วเท้าฉันก็ไม่ได้เจ็บเลย ที่ฉันถามไม่ได้ต้องการคำตอบ เพราะยังไงฉันก็จะอุ้มเธออยู่ดี โอริยายนี่อยู่กับอาดีอางั้นเหรอ ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ โอริกำลังไปเปิดประตูให้ค่ะ คุณโมราเป็นไงบ้างคะ ฉันสบายดีจ้ะ ฉันทำคุกกี้ให้เธอด้วยนะ น่าจะชอบ ขอบคุณค่ะ คุณโมราคะเชิญทางนี้ก่อนนะคะ คุกกี้ที่คุณโมราทำเองต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้ะ ลูกตื่นแล้วเหรอ ครั้งต่อไป อย่าเรียกใครมาเปิดประตูให้คุณอีก ทำไมล่ะ นี่เป็นกุญแจบ้าน ครั้งหน้าคุณก็เปิดประตูด้วยตัวเองได้แล้วนะ หลังจากที่คุยกันวันนั้นทุกอย่างเหมือนจะดีขึ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังไปด้วยดี ขอบใจหนูมากนะ ฉันไม่ได้รู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกสะใภ้เลย ว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง แต่ฉันว่าพวกเขาเริ่มคุยกันถูกคอแล้วล่ะ ไม่สิ โอริยังไม่เป็นลูกสะใภ้อย่างถูกต้อง ในที่สุดก็ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าตามฉันมานะ โอ๊ย ตายซะเถอะ ก็จบไปแล้วนะคะกับมังงะเรื่องสัญญารักของนายจอมหยิ่งนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือเสียงแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถไปอ่านได้ที่เพจ ฟีน่ามังงะสบายๆนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ที่ล่างคลิปนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกันค่ะ บ๊ายบาย